สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับผม ก็นะ Garena เนี่ยวันนี้เขามีกิจกรรมมาใหม่นะครับ มันเป็นร้านค้านะครับ ซึ่งลองก่อนจ่ายทีหลัง ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรลองก่อนจ่ายทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่ากิจกรรมตอนนี้นะเขามีอะไรกันบ้างนะครับ เผื่อบางคนเนี่ยนะยังไม่รู้นะครับผม แล้วก็มันมี top up มาด้วยนะครับ ซึ่ง top up ก็จะได้เป็นนี่ครับ เสื้อนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงนะครับ ก็มันไม่ค่อยสวยครับในความคิดผมนะ แต่ว่าถ้าเราเติมเราก็ได้ฟรีเลยนะครับผม ก็กิจกรรมอันนี้เนี่ยมีนี่แฟชั่นเจ้าแห่งสายลมนะครับ อันนี้นะมาตอนวันที่ 15 นะ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น d t แท็คาตานะนะครับ ก็อันนี้เนี่ยมาตั้งแต่วันที่เนี่ยอุ้ยมานานแล้วนะ แต่ว่าเขาให้ระยะเวลานานอยู่นะครับ เป็นนี่คาตานะอันนี้นะ ผมว่าสวยมากนะครับ เป็นไฟอะครับ แล้วก็เป็นขนนกนะ แล้วก็แลกโทเค็น d t แท็นะครับผม เป็นกิจกรรมฟรีเนี่ยเพียงสมัครแพ็กเกจเน็ตจาก d t แท็นะครับ อันนี้ได้เป็นมงกุฎผมก็อันนี้ผมก็แบบไม่ค่อยรู้นะว่าแบบมันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าน่าจะมีช่องอื่นบอกแล้วแหละครับว่าทำอะไรยังไงนะ เพราะว่ามันก็มาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วแหละ ต่อไปนะเป็นอันนี้เพิ่งมาวันที่ 13 เดือน 10 นะครับ หมดดูดิ อีก 9 ปีอะครับ <laughs> อีก 9 ปีถึงจะหมดนะ นี่ก็จะได้เป็นปืนนะครับได้น่าจะเป็นเหมือนกันปะแต่ว่าอาจจะแบบอ๋อเป็น 24 ชั่วโมงก็ถาวรนะครับ ครั้งแรกกับ skin อาวุธ King Fisher นะครับ สะสมโทเค็นนะ แล้วก็รับนะครับ อันนี้เป็นหน้าไม้ลาวานะครับ ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะ 2030 ก็อีก 9 ปีครับ <laughs> ไม่ต้องรีบทำก็ได้นะ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องอาวุธ AC 80 คือผมจะบอกว่า Free Fire เนี่ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะแบบไม่รู้นะว่าเขาอัพปืนอะไรมาบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาเล่นแล้ว ก็อาจจะแบบมีเวลามากขึ้นนะครับ แล้วก็มีกล่องอาวุธนะครับกราฟฟิตี้นะครับ อันนี้หมด2029 นะครับ ก็อีกนานเหมือนกันนะ กว่าจะได้นะครับ เอ้ยกว่าจะหมดนะครับนะ อันนี้ก็เหมือนกันแต่อันเนี้ย10 ปีครับ ก็คือไม่ต้องรีบก็ได้อะ <laughs> อ๋อ คือ Garena Free Fire เนี่ยเขามี UC มาแล้วครับ ผมชอบมากเลยนะ UC เนี่ยนะครับ น่าจะดีนะครับ แล้วก็ นะครับ ต่อไป นะครับ ก็จะเป็นพวกอันนี้เป็นเวนอมเนาะเขาก็ collab กับเวนอมมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาประมาณไหน แต่ว่าที่มันผ่านมามันก็แบบบางอย่างก็แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะ รอมันถึง วันก่อนนะเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมฮาโลวีน อันนี้คือแบบเข้ายังเข้าไม่ได้นะครับ เข้าไปก็ขึ้นอะไรให้ก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเวนอมนะ กิจกรรมเก่าๆนะครับผม นะ นี่ อันนี้ก็จะได้พวกหมวก พวกมอไซค์นะครับ นี่ อันนี้ก็ได้เป็นชุดนะครับผม อันนี้เนี่ยจะเป็นวันเสาร์ที่ 23 นะครับผม ก็ดูไลน์นะ แล้วก็จะรับไอเทมฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับ ก็จะมีปืนนะ แล้วก็มีชุด แล้วก็มีพวก บัตรนู่นนี่นั่นนะครับผม จะเป็นFree Fire Pro League นะครับ นี่ Free Fire Pro League นะครับ ก็เป็นซีซั่นที่ 4 แล้วนะ ผม อย่างที่บอกนะครับว่าเพิ่งกลับมาเล่น ก็อาจจะแบบไม่รู้อะไรพวกนี้มากมายนะครับผม ว่ามันเป็นยังไง อันนี้เนี่ยเป็นแพ็กเกจ 7 วันนะครับ ผมรับไปแล้วแหละ นะ ผมก็ไม่รู้ผมได้ถาวรหรือเปล่า เนี่ยผม login ไปวันหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมได้ถาวรหรือเปล่า ตัวผมก็ของไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับ <laughs> ของนิดเดียวนะ อันนี้เป็นสกานะครับ ไม่ถาวรนะ แต่ว่า ก็สวยดีนะครับ โอเค แล้วก็ ต่อไปเนี่ยเรามาดูกิจกรรมกันเลยนะครับว่า กิจกรรมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ลองก่อนจ่ายทีหลัง นะ ผมก็ไม่รู้นะว่าแบบ มันประมาณไหนอะไรยังไงอะ เดี๋ยวต้องลองหมุนนะครับ โอเคครับ ก็เมื่อกี้ผมไปปรับลดเสียงมานะ ผมรู้สึกว่าเสียงอาจจะดังไปนะครับผม ก็นี่ลองก่อนจ่ายทีหลังนะ เดี๋ยวผมจะลองกดหมุนเลย ชุดนี้ผมว่ามันเท่นะ เอาจริงๆปกติอะผมจะไม่เล่น เกมอะไรก็แล้วแต่ ผมจะเล่นตัวละครผู้หญิงทุกเกม นะ แต่ว่า Free Fire นะขอบอกว่าตัวผู้ชายเท่จริงหล่อจริงนะครับ ลองหมุนไป หมุนฟรีนะ หมุนฟรีนะครับ ได้อะไรอ่ะ รับรางวัลแล้วหมุนต่อ ไม่รับรางวัลแล้วหมุนต่อ อ๋อ ก็คือถ้าผมไม่รับรางวัลเนี่ย ผมหมุนต่อได้นะครับ ก็เสีย9เพชรนะครับ เดี๋ยวลองดู ใช้ 9 เพชรเพื่อแลกรางวัลปัจจุบัน เป็นสิทธิ์ลดราคาสำหรับการหมุนครั้งถัดไป โอเค ผมกดไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ปืนอีกแล้ว แล้วเพชรผมเหลือ <laughs> 30 กว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผม ไม่รับรางวัลนะ รับหมุนต่อไป จะได้เสียน้อยลงไง ถูกปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูทรงแล้วผมว่าเหมาแน่นอนนะผมว่ายังไงก็เหมานะครับ <laughs> ยังไงก็เหมาดูแล้วเนี่ย รับรางวัลแล้วหมุนต่อ ผม เดี๋ยวผม เติมดีไหม <laughs> เอาเป็นว่า ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าจะเติมดีเปล่าแต่ผมยังไม่เติมดีกว่าเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะหมดเยอะกว่าจะได้ชุดเนี้ยครับ จากที่ผมลองดูแล้วเนี่ยก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่เอารางวัลอะ แล้วเราหมุนต่ออย่างเงี้ย เหมือนเราจะเสียเท่ากับ ครั้งที่แล้วราคาเต็มนึกออกปะอย่างครั้งแรกได้9ใช่ไหมครั้งที่2 19อย่างเงี้ยถ้าสมมุติเนี่ยผมไม่รับรางวัลใช่ไหม ก็ผมก็จะเสียแค่9ในการกดครั้งต่อไป นึกออกปะ ก็คือครั้งแรกเหมือนผมไม่เสียไง นึกออกปะ ประมาณเนี้ยผมว่าก็โอเคนะสมมุติว่าผมไม่ชอบอันเนี้ย มันก็จะได้ save ตังไปอ่ะผมว่า save ตังไปเยอะนะสมมติครั้งสุดท้าย599ใช่ไหม ก่อนครั้งสุดท้ายก็สมมุติ300 299และครั้งสุดท้ายเป็น599อย่างเงี้ย เท่ากับว่าเรากดครั้งสุดท้ายแค่299อ่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ item อย่างอื่นนะ ผมว่าก็โอเคนะครับถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะได้แบบ save ตังค์อ่ะกรณีที่แบบว่า เราต้องเหมาอ่ะ <laughs> ผมดวงไม่ดีอ่ะผมว่าผมต้องเหมาอ่ะ แต่ว่ามันสวยจริงนะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นอย่างนี้คือแบบ ก็หล่อเท่ดีครับ หล่อเท่แล้วอันนี้เหมือนหญ้าเลยเหมือนแบบเป็นพุ่งหญ้านะครับ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผม นะแล้วก็ มันจะมีเนี่ยครับเป็นทักษะตัวละครนะ เราเติมซื้อได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ตัวละครนะจะได้เป็นทักษะเฉยๆนะครับผม ก็ อันนี้กดรับอ๋อกดรับก็จะเข้าไปหน้า นะผมว่าผมอาจจะ หวดนะเดี๋ยวจะคิดดูก่อนนะครับผม <laughs> ถ้าผมซื้อแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวนะครับว่าเป็นยังไงนะ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับก็เป็นคลิปแรกของผมนะแล้วก็ ผมกลับมาเล่นนะ <laughs> นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็มีอะไรติชมก็ติกันได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย